10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ บ่เห็นหำมายามดาก หำพันหำขี้กากมาฟาดดากอยู่บ่เซา มามื้อนี้บ่ได้สีแม่สิว่า ให้อ้ายสีทอลาบพอได้เว้าสู่แม่ฟัง สวัสดีครับ ผมซองดูฮี นายสมชาย หำเรืองศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านการสืบพันธุ์และวางไข่ สุภาพบุรุษท่านใดที่มีอวัยวะเพศอ่อนแอ อ่อนแอแร่ กระสับกระส่าย ไตพิการ อาหารไม่ย่อย เวลาสิสีบ่เป็นตาสิแตก เอาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ไปใช้ครับ นี่คือมาเวล ผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้ท่านหำแข็งไปตลอด นี่คือผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับท่านชายที่ชอบซี่ บ่ว่าสิเป็นสีเช้า สีแลง สีตะแคง สีหงาย สีตาย สีทน สีจนคนขอร้องชีวิต ต่อไปนี้ท่านไม่ต้องไปพึ่งนารีรำพึง หรือว่าเสือร้องไห้ หรือว่าโด่ไม่รู้ล้ม เพียงท่านรับประทานอาหารเสริมชุดนี้ไป หำท่านจะแข็งโกโด ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผ่าน อย. หรือว่าการตรวจสอบมาเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าท่านจะซี่กันจนบ้านแตกสาแหรกขาด เสื่อสาดมีด มีดบิน แผ่นดินไหว ไหทะลุ คุทลาย คันไถหัก จวักงอ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยท่านได้ เดี๋ยวท่านจะบอกว่าผมเป็นคนพูดมาก ปากเปียก ควยเสียก หำเหม็น เอาเป็นว่าผมจะรับประทานให้ดูว่าหำมันจะแข็งจริงหรือเปล่า เมื่อแกะกล่องมาเวลออกมาแล้วนะครับ ข้างในก็จะบรรจุยา 6 เม็ด ประทานโทษ นี่คือยา 6 เม็ดของมาเวล ของแท้ของดีต้องมาเวลเท่านั้น เมื่อแกะยา 6 เม็ดให้ท่านทานครั้งละเม็ดนะครับ ก่อนที่ท่านจะมีเพศสัมพันธ์หรือการซี่กัน ประทานโทษ อันที่แถมมาท่านอย่าไปซี่แตกนะครับ นี่คือสารกันบูด ผลิตภัณฑ์มาเวลบรรจุแคปซูล 6 เม็ด ประทานโทษ อย่ารับประทานครั้งเดียวจนหมดนะครับ รับรองว่าท่านจะหำแข็งจนถึงปีใหม่กันเลยทีเดียว ให้รับประทานครั้งละ 1 เม็ดเท่านั้น ก่อนที่ท่านจะมีเพศสัมพันธ์ 30 นาที ประทานโทษ เดี๋ยวผมจะซิแตกให้ดู ถ้าผมเคยแข็งขึ้นมาท่านต้องรับผิดชอบในค่ำคืนนี้ นี่นะครับ ของแท้ของดีต้องมาเวลเท่านั้นครับ 1 เม็ดก่อนมีเพศสัมพันธ์ การซี่กันจะเกิดขึ้น ไปสีไปนั่นนี่ โอ้ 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 ท่านผู้ชม ได้ผลคักว่ะ ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็น อีก 30 นาทีผมจะแสดงให้ดูว่ามันแข็งจริงหรือเปล่า เขาจะโกหกเราไหม นี่คือมาเวล มาเวลเท่านั้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย ของแท้ของดีต้องมาเวลเท่านั้น ซี่อึด ซี่ทน ซี่จนคนร้องขอชีวิต สั่งซื้อได้ที่ไลน์และก็เว็บไซต์ที่ผมแปะให้ด้านบนนะครับ แจ๋ว